สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ๋อยมีเรื่องจะมา ให้เพื่อนๆได้เช็คเข้าไปลึกสุดขั้วหัวใจของ เพจหรือเฟซอีกรอบนึงนะคะ คือรอบก่อนที่อ๋อยเข้าไปเช็คมันคือยังไม่ลึกมาก เราอาจจะเห็นว่าอุ๊ยฉันผ่าน ฉันไม่มีอะไรที่ผิดกฎ อย่าพึ่งนะคะ ลองเข้าไปดูก่อน เดี๋ยวอ๋อยจะเข้าไปให้ดู พอดี พี่ พี่ตอง เออพี่ต้อง พี่ตอง Channel บอกอ๋อยมานะคะ นี่ จากหน้านี้เลย เพราะว่า อ๋อยโดนพี่มาร์คไอ้นี่ใช่ไหม พออ๋อยไปเช็คแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าเข้าไปหน้านี้ใช่ไหม การเช็คมันจะมีสองแบบเข้าไปหน้านี้ กับเข้าไปอีกหน้าหนึ่งนะคะ นี่ หน้าไอ้ inbox ใช่ไหม พอเราไปเช็คแล้วโอเค ทุกอย่างโอเค แต่หารู้ไหมว่าลึกเข้าไปอีก มันจะมีอีกจากการที่เราเช็คจากรอบก่อนใช่ไหมคะ ให้ไปที่หน้าเพจเราเลยนะคะ ไปที่ dashboard แล้วก็เข้าไปการแนะนำโปรไฟล์ เห็นไหมคะ อันนี้มันจะเหมือนกับว่าโอ้ทุกอย่างโอเคปลอดภัย ดูแบบว่าผ่าน แต่ที่ไหนได้ ต้องเข้าไปอีกนะคะ เข้าไปที่คุณภาพของเพจ นี่เลย มันมีโพสต์โพสต์หนึ่งที่อ๋อยใช้เพจตัวเองไปแชร์ข้อมูลใน เฟซหลักของอ๋อยเอง ซึ่งอ๋อยลงเกี่ยวกับต้นไม้ บางชนิด ซึ่งอ๋อยลงไว้ไว้ประมาณสามสัปดาห์ เอ้ย ลงไม่ไม่รู้วันไหนอะ อ๋อ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้แหละ มันผ่านมากี่เดือนแล้วอะ เดือนนี้เดือนอะไร กันยาใช่ไหม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ห้าเดือนผ่านมา เฟซบุ๊ก แจ้งมา ตรงนี้เลยว่า ไอ้ที่อ๋อยแชร์มานี่ มันเป็นอะไรที่มัน มันไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นความจริง มันเป็นต้นไม้ที่สีขาวๆสวยๆอะค่ะ อ๋อยไปแชร์เขามาอีกที อ๋อยไปเอามาจากไอ้ ไลน์ อ๋อยไปเอามาจากไลน์ เอ้ย อ๋อยเห็นว่าสวยดี อ๋อยก็เลยเอา เอาข้อความที่ว่าประวัติที่เขาพูดใน ในไลน์อะ มาลงด้วย ซึ่งสิ่งที่มันลงลงไป อ๋อยก็ไม่ได้คิดเนาะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบ เป็นเท็จ อ๋อยก็ไม่รู้ อ๋อยก็โพสต์ลงไป แล้วตัวเองไม่ได้รู้เรื่อง แล้วก็ไปเอาเพจ Oayriches ไฟไฟไฟ แชร์มาที่เพจ แล้วมันทำให้มีผลกระทบต่อเพจ แต่ดีนะที่แบบว่าเพจยังสามารถรับดาวได้ แต่ รู้สึกว่า เขาจะจัดการกับคนที่โพสต์ก็คือเพจอ๋อยเอง เอ้ย เฟซหลักอ๋อยเอง เพราะว่าเฟซหลักอ๋อยเป็นคนโพสต์ แล้วอ๋อยใช้เพจ Oayriches ไฟไฟไฟ ไปแชร์ ไปแชร์โพสต์ของตัวเองในเฟซหลักมาที่ Oayriches ไฟไฟไฟ แล้วเขาก็ไปจัดการ ไปจัดการนี่เห็นไหม เขาไปจัดการผู้ที่ดูแลเพจ ผู้ที่ดูแลเพจก็คืออ๋อยนี่แหละ สรุปแล้วเขาไปจัดการอ๋อยก็คือเขาลบดาวอ๋อยทิ้ง คือยึดดาวออก ป่านนี้ยังไม่ได้ดาวคืนเลย ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อยก็เลยไปจัดการโดยการที่ไปลบที่ ที่ ที่เฟซเลย ที่เฟซหลักมาเมื่อกี้นี่ เออ อ๋อยก็เลยมาบอกเพื่อนๆว่า โหย ถ้าใครที่ดาวหายนะคะ ต้องไปเช็คอย่างลึกซึ้งเลย ลึกเข้าไปข้างในถึง ถึงตับไตไส้พุงของ <laughs> ของระบบเลยนะคะเนี่ย คืออ๋อยไม่รู้มาก่อนนะ ถ้า ถ้าคุณพี่ พี่ พี่ตองเหรอ อ๋อย อ๋อย ถ้าอ๋อยอ่านผิดก็ต้องขออภัย ที่ตอง Channel ไม่มาบอกอ๋อยนะเมื่อกี้นี่ อ๋อยก็ไม่รู้ว่า เอ้า ตัวเองผิดตรงไหน อ๋อยยังโพสต์เลยว่า เอ้า ฉันผิดตรงไหนอะพี่มาร์ค พอ พออ๋อยได้อ่านของพี่ พี่ตอง Channel นะ อ๋อยก็เลย เอ้ย หรือว่าเราต้องกดเข้าไปลึกอีก อ๋อยก็เลยลองกดไอ้ดู มันก็โชว์ให้เห็นนี่หน้านี้เลย นี่ว่าไอ้ที่อ๋อยแชร์มาตรงไหน เออ แล้วอ๋อยก็เลยเออลองไปแก้ดู แล้วอ๋อยจะส่งคำร้องไปอีก ไม่ได้แล้วไง เพราะว่าอ๋อยส่งคำร้องไปแล้ว เขาให้รออีก สองสาม วัน ถ้าสมมติว่ามันยังตีกลับมาเหมือนเดิม ก็คือเหมือนยังมีโพสต์เหมือนเดิม ก็ต้องไปหาอีกนะเนี่ยว่าอ๋อยแชร์อะไรมาอีก คือตอนนี้คืออ๋อยลบ ลบทุก ทุกอย่างที่สุ่มเสี่ยง ที่สุ่มเสี่ยงต่อการโดนยึดดาว เพื่อจะเอาดาวกลับคืนมาให้ได้ และนี่ก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่อ๋อยได้รับจากการเรียนรู้เกี่ยวกับ Facebook ในครั้งนี้ เพื่อนๆลองเอาไปเช็คดูนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ดาวหายไป ปุ่มดาวหายไป ต้องมีอะไรสักอย่างที่เรา เราทำผิดกฎ ซึ่ง ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำ เหมือนอย่างอ๋อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับฟัง ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือในทุกช่องทางทุกการแนะนำนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกๆคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ